สวัสดีนะฮะพี่น้องนะฮะ วันนี้เราอยู่กับบ้าน SSC นะครับ วันนี้เชฟดีมนะครับ ทำหมูหันนะครับ คน ฮะ
หมาน้อย
อ๋อ หมาหันน้อยนะครับ หมาหันน้อย กับเซียนหรั่งนะครับ เซียนหรั่ง เซียนหรั่งเป็นคนทานะครับ ทานี้เป็นสี TOA นะครับ ทานะครับ สีที่ใช้เป็นสี TOA นะครับ
เอาวางนะ ปิน ปิน
หมาหันนะครับ เมนูหมาหันนะครับ สี TOA วะเซียนหรั่งเอ้ย สี TOA วะท่านี่
สี TOA
สี TOA เด้อพี่น้องเด้อ
ใช้ดีจึงบอกต่อ
สาวแหล่มาแล้ว สาวแหล่
หูในซิปนะ
มันบ่มีในหูครับ มันแตกครับ ซิปแตก